สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya ครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่นะครับอาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่หลายนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้ไพ่ Ten of Pentacles แล้วก็ไพ่ The World นะครับ Two of Wands เป็นไพ่ The Moon The Temperance นะครับ แล้วก็ The Star สี่เหรียญ Knight ถือดาบ สามถ้วยไพ่ใบสุดท้ายได้ King ถือเหรียญ อิทธิพลใต้สำรับได้ The Empress ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณนะครับสำหรับชาวมีนได้ไพ่ The World เกิดขึ้น The World แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตัวคุณเองอาจจะมีการถึงณจุดจุดหนึ่งเป็นจุดเปลี่ยน แล้วก็จะมีการสิ้นสุดและมีการเริ่มต้นใหม่ในอะไรที่มันเป็นสิ่งที่แบบก่อเกิดกำเนิดใหม่ที่ดีขึ้นนะครับ เพราะ The World แปลว่าคุณเองอาจจะเดินมานะถึงจุดจบ แล้วมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีขึ้น The World แปลว่าพังทลายแล้วจบสิ้นและเริ่มต้นใหม่นะครับ อย่างที่บอกไปและมีโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะมีการแบบเหมือนเดินทางไกลนะครับ ไม่ค่อยอยู่กับที่อาจจะแบบไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ บางคนนะครับอาจจะไปต่างจังหวัดก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วไพ่ The World หมายถึงการเดินทางข้ามโลกข้ามประเทศไปเลยแบบนี้ก็ถือว่ามีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีมากๆ แล้วอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณนั้นอยากจะเคลียร์อยากจะจบ อยากจะตัดอะไรบางสิ่งบางอย่างจากชีวิตของคุณเนี่ยไพ่ The World มาเป็นไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยแปลว่ามันจะหลุดพ้นและสามารถเริ่มต้นใหม่ มีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปสรรคปัญหานะครับ หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพื่อนพ้องอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่โอเค มันจะถึงเวลานะจุดจุดเปลี่ยนจุดจุดตัดแล้วนะครับ แล้วมันก็จะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีต่อไปไปอนาคตข้างหน้า ขอให้คุณดำเนินชีวิตโดยการที่ต้องไม่ประมาทนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงในช่วงของเดือนนี้สลับในเรื่องของภาวะการงาน การงานของชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับขึ้นไพ่ Two of Wands เกิดขึ้น Two of Wands แปลว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะกำลังรอคอยนะครับบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของภาวะการงาน อาจจะมีความรู้สึกที่แบบเหมือนแบบเบื่อหน่ายนิดนึงนะครับกับในเรื่องของการรอ เพราะว่าบางทีเรารอนานแล้วเนาะเราก็อยากจะแบบเหมือนมีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาขึ้นมา อันนี้มีไพ่ Knight ถือดาบเกิดขึ้นด้วย Knight ถือดาบแปลว่าบางทีคุณก็อาจจะมีปัญหามี อารมณ์มีความรู้สึกกับคนในที่ทำงานบ้างนะครับเหมือนแบบไม่ถูกกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ไม่ถึงกับใหญ่โตนะครับเพราะว่าอัศวินถือดาบมันก็แค่เหมือนไม่ได้ดั่งใจนะอืมแบบทำอะไรแล้วรู้สึกเหมือนคนอื่นช้าไปหมดแต่เราอะคิดอะไรทำอะไรค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ว่องไวอันนี้คุณควรจะต้อง drop ภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองลงนิดนึงเนาะเพราะอัศวินถือดาบเนี่ยแปลว่าม้าบินเลยนะคำว่าม้าบินแปลว่าอะไรแปลว่าคนอื่นเขามาแค่วิ่งแต่ตัวแต่ตัวคุณเองอะม้าบินเลยม้าบินแปลว่าเขาอยากจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าเราไม่เดินนะเราไม่วิ่งนะแต่เราบินเลยประมาณนั้นคือเหนือเหนือคนอื่นไปแล้วอะอืมดังนั้นแปลว่าเราคิดอะไรตัดสินใจอะไรว่องไวจนเกินไปดังนั้นคุณควรจะต้อง ใช้สติในการแบบเหมือนควบคุมอารมณ์ลงนิดนึงบางทีเราก็ขัดแย้งกับคนอื่นเพราะว่าเราอาจจะเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานว่าทำไมฉันทำได้เธอทำไม่ได้ล่ะในเมื่อเออเธอก็มีสองมือสอง เท้าเหมือนกันทำไมเธอทำไม่ได้แต่ฉันทำไมทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีความเปรียบอะไรแบบนี้เป็นต้นมันก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือใครนะครับที่อาจจะรู้สึกว่ารองานมานานแล้วอยากจะทำงานนะครับเพราะว่าตอนนี้อาจจะแบบเหมือนบางคนว่างงานบางคนตกงานบางคนอาจจะเหมือนแบบอยากหางานอื่นทำแต่รู้สึกว่ามันอาจจะดูเหมือนช้านะครับร่อนใบสมัครไปเยอะแยะแต่ยังไม่มีใครตอบรับเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นกำลังรอคอยอยู่แล้วก็ร้อนใจอยู่พอสมควรว่าเมื่อไหร่จะได้งานสักทีอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็มีความวิตกมีความกังวลมีไพ่ The Moon เกิดขึ้นด้วย The Moon แปลว่านะครับมีสองมีสองอย่างเนาะ The Moon แปลว่าอาจจะวิตกกังวลเรื่องงานว่าเมื่อไหร่จะได้งานส่วนข้อที่สองคือใครที่ทำงานประจำก็อาจจะมีความรู้สึกระแคะระคายมีความรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมีใครทำอะไรไม่ชัดเจนลับหลังกับเราหรือเปล่าเหมือนสัญชาตญาณคุณมันบอกอะไรบางอย่างว่ามีคนทำอะไรที่ไม่โอเคกับคุณหรือมีคนมาบอกอะไรคุณหรือเปล่าว่ามีคนทำอะไรที่ไม่ซื่อกับคุณลับหลังกับคุณอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะไพ่ The Moon เนี่ยมันแปลว่าสัญชาตญาณมันแปลว่ารับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างมาแต่รับรู้แบบครึ่งครึ่งกลางๆแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันเป็นอะไรแค่สัญชาตญาณสัญชาตญาณของคุณไม่ได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไปซะเสมอไป ถึงจะเคยถูกมาบ่อย แต่มันก็ไม่ได้ถูกทุกครั้งนะครับ และการได้ยินคนอื่นมาก็ไม่ได้ยินจากปากของคนคนนั้น ได้ยินจากปากของคนอื่น มันก็อาจจะไม่ได้เป็นจริงนะครับ ดังนั้น The Moon มันคือการหลอกลวง คำว่าหลอกลวงในที่เนี้ยไม่ได้แปลว่าหลอกลวงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะ คิดมากวิตกไปเอง เอาพูดง่ายๆภาษาวัยรุ่นสมัยนี้ก็คือเรียกว่ามโนอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เราก็ต้องพยายามปล่อยวางนะครับ มีไพ่ The Star The Star แปลว่าการปล่อยวาง แปลว่าการที่ตัวคุณเองจะรู้สึกเยียวยาได้ อะไรที่มันเป็นปัญหา มันเป็นอุปสรรค มันเป็นความกลัว มันเป็นความไม่มั่นใจกับตัวคุณเองเนี่ย เราจะค่อยๆคลี่คลายสถานการณ์ได้จากไพ่ The Star ดังนั้นชาวราศีมีน ลัคนามีน คุณควรจะต้องเปิดใจยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตัวเราไปสู่จุดมุ่งหมายเป้าหมายที่ดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอาจจะกำลังรู้สึกว่าเรากำลังกังวลไปหมดเลยเนาะ อันนี้เราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปปล่อยวางแล้วตัวคุณจะรู้สึกว่าเรามีแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวเราได้ไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าสิ่งที่เป็น อย่าจมอยู่ในอดีต อย่าจมอยู่กับความรู้สึกของตัวคุณเอง อย่าจมกับสัญชาตญาณของตัวคุณเองมากจนเกินไป เพราะไพ่มันบอกแล้วนะครับว่าถ้าเกิดใครที่กำลังใช้สัญชาตญาณในเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณเองเนี่ยมากเกินไป คุณต้องปล่อยแล้ว เพราะไพ่ The Star มาแปลว่าคุณต้องเยียวยาตัวเองก่อน อย่าเพิ่งไปคิดลบคิดมาก อย่าเพิ่งไป negative นะครับ อะไรที่มันยังไม่เกิดก็อย่าเพิ่งไปจุดประเด็นให้มันเกิด แต่อะไรที่มันเกิดไปแล้วก็ค่อยๆแก้ไขไปทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ค่อยๆอารุ่มอร่วยไปไพ่ใบนี้คือไพ่ The Temperance The Temperance คือการ เขาเรียกว่าปรับสมดุลน่ะนะครับ ระหว่างน้ำกับไฟเห็นไหมมีลุงเชื่อมด้วย แปลว่าเทพีคนนี้กำลังปรับสมดุลนะครับ กับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของเราเอง หรือเป็นการปรับสมดุลระหว่าง ความคิดนะครับ หรือทัศนคติ หรือ ภาวะจิตใจนะครับ หรือภาวะการงานอะไรที่คุณกำลังวิตกกังวล หรือกำลังมีปัญหามีประเด็นกับคนอื่น คุณควรจะต้องพยายามค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆแก้ไขไป ค่อยๆปรับปรุง ค่อยๆรอมชอม แล้วคุณจะมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าไพ่ The Temperance มาแปลว่าคุณสามารถจบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างลงได้เนาะ อืม ประมาณนี้ ไม่ต้องไปยึดติดยึดมั่นเนี่ย Four of Pentacles เนี่ยแปลว่าจริงๆมันเป็นไพ่การเงิน แต่ถ้าเกิดในเรื่องของตัวตนแปลว่าอย่ายึดติดจนเกินไป ปล่อยวาง แล้วทุกอย่างคุณจะสบายตัวมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างภาวะการเงินขึ้นไพ่สี่เหรียญพอดีนั่นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วไพ่ที่ดียังเหลืออีกเยอะมากเลยนะจริงๆการเงินของคุณเนี่ยขึ้นถึงสิบเหรียญนะแล้วก็ขึ้นถึง คิงถือเหรียญนะครับ advance มากๆเลยแค่คิงถือเหรียญก็แปลว่าเงินอู้ฟู่แล้วอะสิบเหรียญแปลว่าความบริบูรณ์แถมยังมีอิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ The Empress โหชาวมีนลัคนามีนค่อนข้างปังมากในเรื่องของการเงินนะครับแต่มันมีไพ่สี่เหรียญมาปรากฏแปลว่าอย่าใช้เงินเปลืองระวังจะมีปัญหาขาดสภาพคล่องนะครับ สภาพคล่องเนี่ยในที่นี้แปลว่าบางคนอาจจะลงทุนเยอะเกินไปบางคนอาจจะสต็อกของมากเกินไปบางคนอาจจะแบบมีเงินแล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่เยอะเกินไปเกินตัวนะครับมันก็เลยทำให้เกิดภาวะของความช็อตหรือขาดดุลนะครับหรืออาจจะหมุนเงินไม่ทันแบบนี้เป็นต้นเนาะทั้งที่ตามจริงอ่ะเงินมันอู้ฟู่มากเลยนะบางคนอาจจะได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์บางคนอาจจะได้เงินก้อนใหญ่บางคนอาจจะแบบมีเงินแบบเข้ามาแบบหลายหลายช่องทางอ่ะหลายเด้งด้วยแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะเพราะว่าคิงถือเหรียญก็คือการได้ในเรื่องของรูปแบบการเงินค่อนข้างเป็นเงินกู้เอาไม่ใช่เงินก้อนนะครับแล้วก็ในเรื่องของสิบเหรียญก็แปลว่าความบริบูรณ์สิบเต็มสิบเลยแปลว่าแบบการเงินอุดมสมบูรณ์แปลว่าอสังหาริมทรัพย์แปลว่าเงินก้อนใหญ่ก้อนโต The Empress นะครับแปลว่า ผู้มีอันจะกินน่ะจะว่าเศรษฐีเหรอก็แปลว่าแบบนั้นแหละเพราะว่า The Empress แปลว่าความอุดมสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์แปลว่าไม่ขาดแปลว่าเต็มแปลว่ามีกินมีใช้ไม่อดแบบเนี้ยเขาเรียกว่า The Empress แต่มันมาตรงข้ามกับเหรียญใบนี้ก็คือ Four of Pentacles จริงๆ Four of Pentacles ไม่ได้แปลว่าอดอยากนะครับห้าเหรียญถึงแปลว่าอดอยากแต่สี่เหรียญเนี่ยแปลว่าภาวะของการขาดเขาว่าขาดตึงมือนิดนึงหรืออาจจะต้องแบบเหมือนไม่กล้าที่จะเสี่ยงหรือไม่กล้าที่จะลงทุนไม่กล้าที่จะทำอะไรมากจนเกินไปแปลว่าอืมเต็มจริงไพ่นิยามนี้แปลว่างก แปลว่าแบบมีเงินเยอะอยู่แต่ว่าไม่อยากใช้ไม่อยากทำไม่อยากอะไรแบบนี้แปลว่างกประมาณนั้นเออก็แปลว่าเก็บเงินเก่งนั่นแหละเอาง่ายๆเนาะภาษาง่ายๆก็อาจจะแบบนั้นเป็นต้นก็โอเคไม่เป็นไรนะครับบริหารจัดการเอาแบบกึ่งกลางดีกว่าเนาะ balance แล้วก็สมดุลดีกว่าเนาะมีเยอะเราก็ใช้บ้างแต่อย่าใช้เกินตัวเอาเงินไปลงทุนบ้างก็ดีนะครับจะได้มีการเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีเดี๋ยวเรามาดูโชคลาภกันต่อนะครับสำหรับชาวมีนเนาะ ขอให้โชคลาภให้กับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกคือไพ่ Judgment อัศวินถือดาบขึ้นมาอีกหนึ่ง นี่ไพ่ขาดแคลนมาแล้วคือไพ่ห้าเหรียญ ระวังนะครับ ลง ลงทุนลาภลอยมากเกินไประวังจัด เขาเรียกว่าขาดแคลนขาดสภาพคล่อง เห็นไหมกำลังยกตัวอย่างว่าสี่เหรียญคือการที่ไม่กล้าลงทุน แต่ถ้าลงทุนมากเกินไปก็ระวังขาดทุน เพราะห้าเหรียญแปลว่าความขาดแคลนแล้วเห็นไหมครับ แปลว่าอาจจะแบบเหมือนสูญเงินไปเยอะนะ อย่ามั่นใจเกินไป เพราะว่าอัศวินธาตุลมเนี่ยบางทีเราก็มั่นใจมากเลยเต็มเหนียวไปเลย ลงทุนแบบเหมือนคิดว่าแบบต้องออกตัวนี้ชัดๆตรงๆแบบนี้เลย แบบเนี้ยเป็นต้น ไพ่ judgment นะครับ แปลว่าเวรกรรม แปลว่า กรรมในที่นี้แปลว่ามีสองด้าน แปลว่ากรรมดีกับกรรมไม่ดี มันแปลว่าถ้าเราทำดีก็จะได้รับผลดี แต่ถ้าเราทำไม่ดี แปลว่าก็อาจจะได้รับผลไม่ดี แต่มันมีไพ่ใบนี้ไง ห้าเหรียญ แปลว่าอย่าลงทุนจนเกินไประวังจะขาดทุน ระวังจะติดลบ ระวังจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณติดลบอยู่ มันอาจจะดีขึ้น หรือ คุณอาจจะแบบเหมือนกระจายการลงทุนแล้วกันเนาะ ดีที่สุดนะครับ เพราะสินทรัพย์หนึ่งขาดทุน แต่สินทรัพย์หนึ่งก็อาจจะได้กำไร มันก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดี อยากจะบอกนิดนึงว่าลาภลอยของคุณเนี่ยนะครับ ระวังจะหมดไปเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็อาจจะขาดทุนได้ เลขที่คุณนะครับ อาจจะ มีเลขนำโชคเนี่ยน่าจะมาจากเลขทะเบียนรถนะครับ เป็นต้นเนาะ อันนี้ก็ลองเอาเลขทะเบียนรถของคุณไปดูอาจจะมีการถูกรางวัลได้ แต่ว่าอย่าซื้อเยอะจนเกินไป อย่างที่บอกว่าห้าเหรียญมา บางทีมันขาดทุนหรือไม่คุ้มทุนก็ได้เนาะ แต่บางคนก็อาจจะยังมีโอกาสได้กำไรอยู่ก็ได้นะครับ อยากจะแนะนำนิดนึงว่าเราควรกระจายการลงทุนนิดนึงนะครับ บางทีการซื้อลาภลอยทั้งหมดเนี่ยมันก็เสี่ยงเกินไป แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปลงทุนในกองทุนรวมใน เขาเรียกว่าหุ้นอย่างน้อยมันติดลบในปีนี้ แต่ปีหน้าก็บวกได้นะครับ หรือเราได้ปันผลถึงแม้จะติดลบแต่เราก็ยังได้ปันผล แต่ถ้าเราซื้อลาภลอยนะครับ ถ้าถูกก็พอถูกบ้าง หรือถ้าไม่ถูกก็แปลว่าศูนย์บาทไม่ถูกเลย แบบนั้นเป็นต้น ดังนั้นคือการลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆ มันยังมีผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับ เราลองกระจายไป ไม่ใช่แปลว่าคุณไม่ไม่ควรซื้อลาภลอยอย่างเดียว หรือว่าคุณไม่ควรซื้อลาภลอยผมไม่ได้บอก ผมแค่บอกว่าลองแบ่งไปลงทุนอย่างอื่น เพื่อเราจะได้มีผลอย่างอื่นตอบแทนกลับมาดีกว่าไหม มันอาจจะมีแบบทางเลือกหลายๆด้าน เขาเรียกว่ากระจายการลงทุน เวลาเจ็บจะได้ไม่เจ็บอยู่ที่เดียว เช่นคุณลงทุน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ทุกๆเดือนสมมตินะครับ คุณก็ลองซื้อลาภลอยแค่ห้าร้อย แล้วลองลงทุนในกองทุนรวมอีกสักห้าร้อยดูนะครับ นะ ก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่อาจอย่างน้อยก็ได้ปันผลแบบนั้นเป็นต้น ถ้าไม่ถูกอะไรเลย ถูกไหม อันนี้มันก็เป็นการกระจายการลงทุนและยังมีเงินออมในเกษียณหรือในอนาคตข้างหน้าได้ด้วยเช่นกันนะครับ แถมยังลดหย่อนภาษีในเรื่องของ แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่าเป็น เอส เอฟ เอฟ ก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ยังลดหย่อนภาษีได้อีกเนาะ ก็ใช้สิทธิ์ให้คุ้มเนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ